สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ
โอเค ผมว่าเรามาถึงโปรเจกต์ใหญ่ตรงนี้ละ ตรงนี้เนี่ย ถ้าถามผมอะ ผมมองว่าเราจะจัด bunker tile เป็นโปรเจกต์ที่ใช้ steel เยอะมากๆ <laughs> สร้าง barrier ป้องกันอุกกาบาตไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมีระบบหล่อเย็นตรงนี้ครับ ปึ๊บ จากนั้นจะคอยเก็บพวกเศษอุกกาบาตมาด้วย ผมกำลังคิดว่า เอ๊ะ ถ้าระหว่าง bunker door เนี่ย 500 น่าจะเท่ากัน แต่ว่าดูเหมือนว่าผมจะต้องใช้ bunker door ในการสร้างโซนไหนสักโซนหนึ่งที่จะเป็นโซนแบบสำหรับยิงจรวดออกอะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงตอนนี้เดี๋ยวเราปิดไปก่อนเลยแล้วกัน เพราะผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ผมจะส่งจรวดออกไปเมื่อไหร่ดี ว่าผมต้องทำระบบออกซิเจนใหม่ตอนนี้ ระบบออกซิเจนเราไม่ค่อยดีเลย ตอนนี้ผมมีออกซิเจน 3 ชุด เพียงพอสำหรับ คือปกติแล้วท่อออกซิเจน 1 กิโลเนี่ย เพียงพอแล้วสำหรับตัว เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ท่อออกซิเจน 1 กิโลเนี่ย เพียงพอสำหรับตัว Atmo Station นะครับ ก็ประมาณแบบ 4 หรือ 3 5 เครื่องประมาณ ท่อละ 5 เครื่อง เรามี 24 ตัวเนี่ย เราต้องใช้ถึง 5 ท่อด้วยกัน ผมจะต้อง 5 ท่อเนี้ย 1 ละ แล้วก็เดี๋ยวต้องมีท่อพวกเนี้ยมาอีก 1 2 3 4 5 6 เท่ากับว่าผมจะมีออกซิเจน 6 ท่อในการสร้าง Atmo Suit ตรงนี้ ซึ่งน่าจะเพียงพอให้เราใส่ชุด Atmo ตลอดเวลา เพื่อที่ผมจะได้ไม่ต้องเติมออกซิเจนเข้าสู่อันนี้มากนะ แต่ว่าเราจะไปโฟกัสที่การเติมออกซิเจนเข้าชุด Atmo แทน ซึ่งผมว่าก็น่าจะ work อยู่ละมั้ง <laughs> น่าจะ work อยู่ครับ แล้วเดี๋ยวเราทำเป็นห้องสำหรับซ่อม Atmo ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมรื้อไอโซนนี้ได้เลยผมว่าไม่น่าได้ใช้งานละ ผมคิดว่า ตัวเครื่อง ตัว SPOM ของเราเนี่ยมันทรงพลังมากซะจน มันไม่น่าอุ๊ย ออกซิเจนหลุด ยังได้ใช้งานอยู่แปลว่าผมต้องสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ก่อน ผมอาจจะต้องการโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดตรงนี้ก่อน ก่อนที่ผมจะทำอย่างอื่นได้ แล้วผมก็ต้องเคลียร์ความร้อนมหาศาลตรงนี้ออกไป ทางเลือกผมมีไม่เยอะเท่าไหร่ในตอนนี้ เอาจริงผมก็สงสัยนะว่าผมจะซ้ายขวาไปทำไม <laughs> ในเมื่อผมต้องการให้เขาใช้บันไดหลักมากกว่า เนี่ย ถ้าเขาไม่ผ่านช่องเนี้ย เขาไม่ผ่านช่องนี้เขาก็ไม่ได้ Natural Reserve นะ โอเค เข้าได้แต่ออกทางนี้ครับ ทีนี้เนี่ยดูดิ ออกซิเจนเรา มีปัญหาใหญ่ละ เนื่องด้วยจำนวนคนงานผมมันเยอะขึ้นนะครับ ทำให้การกระจายออกซิเจนของเราซึ่ง โคตรมั่วเลยตอนนี้ มีปัญหา โอเค เราเริ่มจากการ ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นตรงนี้ทิ้งไปก่อน ใส่ชุดให้น้องก่อน น่ารัก <laughs> โคตรเบื่อโลกเลย ไอ้ตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบมันเลยหน้ามันดูเบื่อโลกมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวผมขอเชื่อมสายไฟสักครู่ครับ ดูเหมือนว่า ตัวไฮโดรเจนเนี่ยมันจะถูกสูบไม่ทันครับ มันทำให้มีไฮโดรเจนปนมา เพราะระดับไฮโดรเจนมันสูงเกินไป ผมอาจจะต้องเพิ่มปั๊มเพื่อช่วยมันอีกสักตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้พอเราเพิ่มปั๊มเข้าไปเนี่ย ผมคิดว่าระดับการแยกชั้นของมันน่าจะโอเคขึ้น ผมว่าผมอาจจะต้องเปิดปั๊มตัวนี้ช่วย แต่ว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนเซนเซอร์ใหม่ เป็น gas element sensor แทน โอเคครับ ตัวนี้จะคอยควบคุมระดับของ ตัว ไฮโดรเจนให้มันอยู่ประมาณนี้ เพื่อที่จะได้หมดปัญหาเรื่องของไฮโดรเจน ปนไปกับออกซิเจนที่จะออกเข้าสู่ colony ของเรา น่าจะโอเคขึ้นครับ หลักๆแล้วมันจะทำหน้าที่คอย ตรวจว่าแบบตรงเนี้ยเป็นไฮโดรเจนหรือเปล่า ถ้าเป็นไฮโดรเจนให้ดูดออกไปหน่อย นั่นหมายความว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันล้นออกไปด้านล่างเยอะเกินไป ทำให้มันอาจจะมาปนกับไอ้ตัวนี้ของเราได้ ผมจะได้ปรับลดตัวนี้ลงเป็น 800 เพื่อที่จะได้ให้มันทำงานเยอะขึ้นหน่อย Blossom Seed ไม่ต้องไปไหนละมั้งเนี่ย โอเคครับ 6สายนี้ เดี๋ยวผมอาจจะต้องจัดสายใหม่แต่ว่าช่างมันไปก่อนแล้วนะ มันอาจจะดู น่าเกลียดไปหน่อยแต่เดี๋ยวผมขอ ผมว่าเราไม่จำเป็นต้องงอไปงั้นก็ได้ ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าผมจะเชื่อม ระบบหล่อเย็นตรงเนี้ยเข้ากับตรงนี้ยังไงดี ความเป็นไปได้ก็คือเราต้องรื้อโรงไฟฟ้าออก รื้อส่วนตรงนี้ออก จากนั้นเปลี่ยนระบบหล่อเย็นทั้ง colony ของเราเนี่ยให้โซนตรงเนี้ยฝั่งเนี้ย ให้เป็นโซนเดียวกันให้หมดไปเลย โดยที่เราจะเว้นเป็นช่องสำหรับส่งท่อเนี่ยก็น่าจะเป็น ผ่านคลังเก็บของตรงนี้ครับ เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยพอน้ำมันเริ่มเนี่ย น้ำแท้งมันเริ่มเต็มเห็นไหม มันจะส่งสัญญาณว่าแบบ เฮ้ย พอก่อน หยุดก่อนเนี่ย หยุดก่อน หยุดน้ำขาเข้าก่อน รับแค่จากห้องน้ำครับ เพื่อป้องกันปัญหาท่อตัน ทีนี้ท่อของเราก็จะไม่มีวันตันอีกเลย อันนี้เราก็จะค่อยๆต่อไปเรื่อยๆครับ จนมันเต็มนี่แหละ ต่อไปเรื่อยๆเลย ชิล ผมไม่รีบอยู่แล้ว ก็รอมันทำงานไปเรื่อยๆครับ ระหว่างที่เรา จัดการกับด้านล่างตรงนี้ ตอนนี้ปัญหาเรื่องของอาหารเนี่ยคือผมใช้เนื้อ ของตัวล้ำในการเลี้ยงทั้ง colony เลย เลี้ยงทั้ง duplicant ทั้งนี่ไปเลยครับ ใช้เนื้อล้ำกับตัว smoke fish นะครับ เป็นหลัก โอเค ไหนๆก็ อัปเดตไปผมมาค่อนข้างไกลแล้ว เดี๋ยวผมจะพา ทัวร์ colony ของผมสักหน่อยละกัน ตอนนี้ก็เป็น cycle ที่ 584 ละ ขอผมจัดการงานตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมพาทัวร์แล้วกันนะ โอเคครับ เริ่มจากโซนที่สำคัญที่สุดที่ผมเพิ่งทำเสร็จเลยนะ โอเคครับ เรามา ทัวร์ colony ใหม่กัน 585 วันตัวนี้ มีอะไรบ้าง คือจริงๆผมไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ผมกลับมาชิลอีกละ แต่ว่าผมก็เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปดีดเอา เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่มจำนวน duplicant มาละ ถ้า duplicant เยอะขึ้นเนี่ย เราก็จะทำงานได้เร็วขึ้นครับ เดี๋ยวสำหรับตรงนี้เดี๋ยวผมจะพา ทัวร์ colony ของเรากัน ตอนนี้เนี่ยเรามีห้องนอนเป็น private bedroom นะครับ ตรงนี้ ก็คือห้องนอนส่วนตัวของ duplicant 24 คนเลย ซึ่งจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย ซึ่งอนาคตตรงนี้จะถูกเปลี่ยนให้เป็น ที่สำหรับใส่ชุดอัตโมครับ แล้วก็เป็นโรงซ่อมชุด ตรงนี้ ด้านตรงนี้ ถัดลงมานะครับ ด้านซ้ายมือนี่จะเป็นโซนสำหรับผลิตพลาสติก แล้วก็เป็นโซนควบคุมอุณหภูมิตรงโรงไฟฟ้าชั่วคราวตรงนี้ของเรานะครับ แล้วก็ เป็นเตา เพราะว่าผมเช็คมาละเตาเนี่ย ถ้ามันน้อยไปอ่ะ มันผลิตไม่ทันอ่ะ คือมันผลิตได้แค่ cycle ละ1ครั้งเห็นไหม600วิ cycle ละ10ครั้งครับ นั่นหมายความว่า10นาทีอ่ะ คือ600วินาทีเนี่ยมันก็คือ10นาทีถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่า1 cycle เนี่ยมันจะผลิตได้แค่ครั้งเดียวครับ1 cycle ผลิตได้ครั้งเดียว นั่นหมายความว่าเครื่องนึงเนี่ย1 cycle สามารถผลิตอาหารได้แค่ 16,000 กิโลแคลอรี่ นั่นแปลว่า3เครื่องที่ผมมีเนี่ย ถ้าผมมีวัตถุดิบเพียงพอ มีเนื้อไดโนเสาร์เพียงพอ เนื้อล้ำเพียงพอเนี่ย ผมจะได้ เนื้อ cycle ละ10,000ใช่ไหม cycle ละหมื่นหมื่นหมื่น ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ 32,000 48,000นี่หรอ ถูกปะ32 48 3เครื่องนี้จะได้แค่ 48,000ครับ ซึ่งจะอาจจะไม่เพียงพอเลี้ยงตรงนี้ด้วยซ้ำ แล้ว ประเด็นคือตอนนี้เนื้อเรามีเยอะ ผมว่าผมต้องขยาย farm ล้ำละ farm ล้ำ ล้ำเกิน อาหารนี่คือแบบว่าแทบจะ infinity เลยครับ คือใช้ยังไงก็ไม่หมดเอาจริงๆตอนนี้ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ ตรงนี้มีโรงไฟฟ้าชั่วคราว ซึ่ง มี generator จาก แก๊สธรรมชาติ ซึ่งถูกส่งตรงมาจากห้องผลิตปุ๋ยของเรา แล้วก็เป็น peat burner ตรงนี้ครับ จะผลิตมีน้ำด้วย ผมก็เอาน้ำกลับเข้าระบบเหมือนเดิมแหละ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ครับ จะมีน้ำกลับเข้ามาในระบบของเรา ก็ ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวที่ซับซ้อนที่สุดในโลก ตรงนี้มีตู้แช่แบบ built-in เฮ้ย ทำไม อุณหภูมิมันไม่ได้อ่ะ อ๋อ มันอาจจะอยู่ด้านนอกมานานครับ มันเพิ่งเข้าตู้ อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นชุดสำหรับ built-in ครับ เป็น built-in ห้องครัวแล้วก็ตู้แช่ ซึ่งจะมีแขนกลคอย หยิบ ของแล้วก็เก็บของเข้าตู้แช่แบบอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี smoker ตรงนี้จะต้องใช้คนงานนิดหน่อย ก็ต้องใช้คนงานครับ อันไหนที่จะจำเป็นต้องใช้คนงานก็ต้องใช้คนงาน เห็นไหมโซนนี้ก็อาจจะมีเชฟมาคอยเอาอาหารออกนะครับ แล้วก็อาหารเนี่ยก็จะถูกเก็บเข้าไปใน ระบบของเรา เอ๊ะทำไม sweet corn เนื้อปลาเราไปไหนหมด แปลกจัง ผมว่าระบบลายผลิตอาหารของเรามีปัญหา อาจจะต้องลดปริมาณจอโบก่อน